จริงๆแล้วการดูลมเนี่ยก็จะสอดแทรกเข้าไปในการเห็นจิตเหมือนกันนั่นแหละได้เหมือนกัน โยมเกาะไว้อยู่ที่ลมแล้วก็สังเกตเห็นจิตได้เหมือนกันนะ แต่มันมีลมเป็นฐานเขาเรียกว่ามีลมเป็นที่ระลึก มีลมเป็นที่ระลึกแล้วไม่ใช่ว่ามันจะเห็นแต่ลมนะ อานาปานสติมันเห็นจิตด้วยนะเห็นเวทนาด้วยนะเห็นธรรมด้วยนะถ้าเราเจริญให้มากกระทำให้มาก สติปัฏฐานทั้งสี่ย่อมบริบูรณ์นะ แต่มันมันมีหลักก็คือลมมีหลักเกาะไว้เพื่อจะไม่เข้าไปในอาการเหล่านั้นที่กำลังถูกรู้ สมมุติว่าเราเรารู้ลมไปมันเกิดปีติอย่างเงี้ยมันเกิดปีติก็ไม่ได้ ไม่ได้ทิ้งลมไปหาปีติโดยฝ่ายเดียวมันก็ยังมีหลักหลักยื้อไว้อยู่อย่างเงี้ย สมมุติว่า เราดูลมดูลมมันคิดไปมันก็เห็นความคิดนะสติมันจะไปเห็นความคิดหรืออารมณ์พอเห็นความคิดแล้วความคิดนั้นดับมันก็กลับมาลมอย่างเงี้ย รู้ลมรู้ลมรู้ลม โดยชัดเจนคือเห็นมันเข้ามันออกเนี่ยมันเป็นการดูกายมันเป็นการมีสติเห็นกายในกาย เห็นไหม แต่รู้ลมรู้ลมแล้วคิดวับแล้วก็มีสติรู้ความความคิด อ่ะสติมันจะรู้ความคิดตอนนี้มันคิดแล้วคิดไปเป็นอารมณ์นั่นอารมณ์นี่แล้ว ก็เห็นสติรู้ทันปั๊บความคิดนั้นจะดับปั๊บ แล้วก็มันก็มาตั้งอยู่ที่ลมเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีลมเป็นที่กลับมามันเป็นมีลมเป็นที่ระลึกมีลมเป็นหลักว่างั้นเถอะ แต่ใช่ว่ามันจะดูจิตไม่ได้นะไอ้พวกเอ่อเจริญอานาปานสติเขาก็เห็นจิตเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ถนัดในการใช้ลมเป็นหลักเราจะดูจิตแบบ แบบดูไปเลยได้ไหมได้เหมือนกัน ดูไปเลยก็ได้เหมือนกันไม่ต้องเอาลมเป็นหลักก็ได้แต่ถ้าใครถนัดอย่างนั้นนะ แต่ถ้ากำลังของสติ ถ้าเราไปดูจิตล้วนๆเนี่ยแต่กำลังของสติมันอ่อนมันจะเข้าไปเป็นในอาการในอารมณ์จิต ดูสักพักก็เห็นอยู่จิตเห็นอารมณ์เห็นมันคิดราคะโทสะโมหะเห็นมันเฉยเห็นมันตั้งมั่นเห็นมันคิด เราก็เห็นแต่ไปไปมามาสติมันอ่อนมันไม่มีมันไม่มีตรงชาร์จมันไม่มีไดชาร์จคือคือคือหลัก มันก็กลายเข้าไปเป็นในอาการเหล่านั้น นะ ถ้าสติมันอ่อนมันเข้าไปเป็นในความคิดเลยเบื้องต้นอาจจะดูจิตดูไปดูมาเข้าไปเป็นจิตซะเองเข้าไปเป็นอารมณ์จิตซะเองอย่างเงี้ย นี่ท่านจึงให้เกาะลมหายใจไว้ อ่าให้เกาะลมหายใจไว้ ในเมื่อใดมันคิดปั๊บความคิดนั้นจะถูกรู้ทันที พอถูกรู้แล้วแน่นอน ความคิดนั้นจะดับลงปั๊บ แล้ว มันก็จะกลับคืนมาอยู่ลมเหมือนเดิม เพราะลมนั้นคือหลัก